สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ใน map Toilet Tower Defense นะครับผม Endless Mode อัปเดตใหม่นะ มีเป็น rank นะครับ เป็น rank เข้ามาใหม่ดูนี่เลย เข้าไปนะ มันจะมี rank บอกนะ พอเราเก็บ EXP จากการลง Endless ได้ไหมใช่ไหมครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะ สักประมาณ 80 wave เนี่ย เราจะได้ประมาณ 1,000 EXP โดยประมาณนะ เวลาพี่ฟาร์มพี่จะฟาร์มแบบใช้เจ้ามิววิ่ง แล้วก็auto รัวๆเลยประมาณ 80 90 มันจะตายแล้ว จะได้ประมาณ 1,000 EXP นะครับ ก็เนี่ยนะ EXP จะอยู่ตรงนี้นะ เห็นปะ พอเราสะสม EXP ครบใช่ไหมขั้นแรกก็คือ 2,000 ใช่ไหมครับ อันนี้เลยเราจะปลดล็อกเห็นปะ Extra Placement เนี่ย slot in Endless เนี่ย เราจะสามารถวาง unit ได้เพิ่มขึ้นเห็นไหมถ้าขั้นแรกเนี่ยน้องปกติลงได้ 15 unit ใช่ไหมครับ ถ้าปลดล็อกตัวนี้ปุ๊บจะได้เป็น 16 unit เลย พอปลดล็อกขั้น 2 ก็จะเป็นไอ้พวกนี้เนาะบวกเงิน เห็นปะบวกปลดล็อกขั้น 3 ก็บวกอีก คือตอนนี้ ID พี่อ่ะปลดล็อกเลเวล3แล้ว อยู่ที่เลเวล4นะครับ ก็วาง unit ได้ 17 ตัวแล้วในเลสเห็นไหมว่าเราจะเก่งขึ้นเลยนะ คือปกติผมว่าถ้าเราวาง hyper ได้ 12 ตัว 13 ตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมต่อ1 player แต่ถ้าเราปลดล็อกอีก 2 ตัวเนี่ย เราก็จะมี hyper เพิ่มขึ้น วาง damage ได้แรงขึ้น อาจจะไปได้ไกลขึ้นนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า เราต้องสะสมในการลงบ่อยๆนะ ข้อดีคือพวก ID ไก่ พวกปั๊มที่สมัคร ID ใหม่ มันจะเล่นยากแล้ว เพราะว่ามันต้องมาปั๊มรัวๆ ก็คือใครที่ปั๊มอ่ะก็ต้องพยายามขึ้นหน่อย เพราะว่าถ้าใช้ ID สมัครใหม่เนี่ย มันจะสู้กับ ID ที่เขาเล่นสะสม EXP เยอะๆ ไม่ได้แล้วนะครับผม ก็คือใครสายฟาร์มสายอะไรนี่ก็น่าจะเล่นแล้วก็เก็บ EXP จนปลดล็อกได้ดีๆเนาะ ถ้าใครไม่ปลดล็อกนี่พี่ว่าสู้ยากนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูใน Endless ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เล่นตัวใหม่เนาะที่มา 2 ตัว โอเคป่ะ เจอกันในเกมครับผม Maru Shop ร้านเติมเกม Roblox อันดับหนึ่งในประเทศไทย ตอนนี้ให้บริการกด game pass สุดคุ้ม rate 7 ใน map Toilet Tower Defense ถูกดี ไว ปลอดภัยต้อง Maru Shop เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการนะครับผม มาครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Endless Mode เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาวางเจ้านี่เลย เจ้านี่ตัวใหม่นะ Maid Camera Woman นะครับ มาเห็น 250 นี่มันเป็นตัวต้นเกมปะ ขอลองหน่อยได้ไหม ลองดูดิปึ๊บ เป็นไง ใช้อาวุธพี่เท่ ตบไป ตบไป โหแต่มันตีช้ามากเลยอ่ะ2 วิ cooldown damage แรงนะ แต่คือเป็น target เดียวแล้วก็ cooldown นาน พี่ว่าต้นเกมไหวไหมอ่ะ ไหวไหม แต่อัปเกรดปุ๊บ cooldown ลด 1.5 นะ slow ไม่เห็นมี slow เลย โอเค slow มาละเฮ้ย ก็ปิดเสียงดีกว่า เสียงดังจัด โอเค อ๋อ ต้องอัปเกรดก่อน แล้ว cooldown หายไป 1.5 แถมมีวง slow ใช่ไหมวงนี้น่าจะเป็นวง slow แสดงว่า slow เนี่ยไม่ได้มาตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เดี๋ยวดูนะ ใช่ไหมเนี่ยเลเวล1ไม่มี slow นะ แต่ขึ้น slow แล้วนะ แสดงว่าหลอกนะ อันนี้คือ รายละเอียดหลอกนะ เห็นปะเลเวล1ยังไม่มี slow นะครับ จริงๆ slow มาจากเลเวล2นะเนี่ย วงเหลือง ใช้อาวุธของพี่เท่นะครับ ไปขโมยคนตายอีกแล้ว ไปขโมยของคนตาย slow ไหม หรือยังเลเวล2ก็เหมือนไม่มี slow ป่ะมันตายก่อนอะดูไม่ออกอะพี่ว่าเหมือนยังไม่มี slow เลยอะ โอเค เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะฟาร์มสักนิดฟาร์มสักหน่อย โอเค แต่พี่รู้สึกว่า เลเวล1ค่อนข้าง อ่อนเลยเพราะว่า cooldown เยอะตี target เดียวแต่เลเวล2เนี่ยก็คือเอาง่ายๆเราต้องมี500วางเลเวล1กับ200วางเลเวล1กับ500วางเลเวล2จะกลายเป็น700นะแล้วก็จะเป็นตัวต้นเกมที่ดีเลยดูนะ พี่ว่าพออัปเกรดเลเวล2เนี่ยเป็นตัวต้นเกมที่ เก่งเลยตีไวเหลือ 0.5 แต่ถ้าอัปเกรดอีก1,000ล่ะครับเห็นปะ จะกลายเป็น 0.25 นะ โห พี่ว่าตัวต้นเกมใช้ได้แหละแล้วยังไงปืน2ครับ Camerawoman แล้วเอา ที่ดูดซ่วมของพี่เทพไปไว้ข้างหลังเนาะ ไม่ถือแล้วหรือเดี๋ยวพอมันมาอยู่ในวงนี้มันจะทุบดูดิมันจะทุบปะ ใช้อาวุธพี่เทพทุบไหมดูดิ นี่อ๋อ ถ้าเกิดว่าเขายิงเขาจะเอาอาวุธของพี่เทพไปไว้ข้างหลังนะพี่ขายตัวนี้กันนะ ฟาร์มก่อนเขาจะเอาอาวุธของพี่เทพไปไว้ข้างหลังนะ แล้วเขาก็จะยิงแต่ถ้าเข้ามาอยู่ในวงขาวเขาจะเอาที่ดูดซ่วมพี่เทพมาฟาดนะโอเคแต่ถ้าไม่ยิงเขาจะถืออาวุธไว้ เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวโมเดลใช้ได้นะเป็นไง เฮ้ยมัน เมื่อกี้เหมือนมันคาบเลยแต่อัปเกรดเลเวล3ไปเลเวล4 4,000 range ระยะเพิ่มขึ้นมา15 cooldown พี่ชอบแต่พี่ติอย่างเดียวคือเลเวล1วาง250แล้วช้าเหมือนกับ เลเวล1อ่ะไม่ค่อยมีประโยชน์เลยถ้าใครอยากจะวางคือสะสมเงินให้ครบสัก700ก็ได้นะวาง1 up 2ทันทีอะไรอย่างเงี้ย โอเคแต่ยิงรัวอยู่นะยิงรัวอยู่นะ ใช้ได้นะเป็นตัวต้นเกมที่ใช้ได้เลยอะ damage 1,500นี่ต้นเกมเยอะนะครับใช้เยอะนะ เขียนบ้าเคลียร์ชิลเลย โอเคต่อไปยังไงดี พี่อัปเกรด4,000นะครับเป็นเลเวล4นะ damage เพิ่มมา1,875ปึ๊บ โอ้โห damage ยังไม่สุดครับแล้วรอบนี้คือใช้ jetpack นะลอยแล้วครับ jetpack ลอย โดน stun ไหมตัวนี้น้องว่าโอ้โหแล้วระยะ OP จัดเลยอะถ้าอัปเกรดเป็น60เลยนะ ระยะคือ OP เวอร์60นี่คือ OP นะ very OP เลยอะระยะนี้ยังไม่รวมกับเจ้าเลพิคอนบวกอีกนะถ้าเลพิคอนบวกอีกก็จะเป็น 10% ใช่ไหมครับ66เนาะ โหโคตรไกลแถม slow 50 slow ปรับ target ได้ไหม เหมือนมันยังไม่ slow อ่ะน้องๆรู้สึกว่าเหมือนมันยังไม่ slow ปะ หรือ slow แล้วเพราะว่าพี่เล่นแอตโตบ่อยจนความรู้สึกเหมือนมันไม่ slow เลยอะพี่ว่ายังไม่ slow นะเดี๋ยวพี่อัปเกรด 7,000 ก่อนดีกว่า ขอฟาร์มเงินก่อนเดี๋ยวไม่มีอัปเกรด โอเค ฟาร์มประมาณนี้พอ มาเดี๋ยวเรารอเงิน 7,000 นะ 7,000 เฮ้ยไม่ slow นะเมื่อกี้ slow นะรู้สึกเหมือน slow ปะ ทำไมชอบรู้สึกแบบเหมือนมันไม่ slow เลย โอเค น่าจะ slow แล้วล่ะแต่คือแบบลงใช้แอตโตบ่อยจนความรู้สึก slow 50มันดูเหมือนช้ามากเลยเหมือนมันเดินไวอ่ะ ดูปุ๊บ เดินไวไหม ก็เนี่ย slow แล้ว slow แล้วเนาะเหมือนมันช้าๆบ้านเห็นป่ะตัว2มันจะแซงอ่ะเห็นป่ะไอตัวนี้โดนตัวเล็กแซงแล้วเห็นป่ะเพราะมันโดน slow ไงใช่ใช่จริงด้วย slow คล้ายๆของเชฟปะ ของเชฟที่คือวิ่งทับแล้ว slow หรือว่าโดน damage อ๋อโดน damage คือวงขาวดิแสดงว่าวงนี้ slow เหมือนมัน slow ตรงเนี้ย พี่รู้สึกว่าเหมือนมัน slow ตอนเข้าวงเนี้ย หรือเปล่า แต่จริงๆวงนี้คือวงสีเหลืองคือวง slow นะปกติของ unit ทั่วไปเนาะโอเคอัปเกรด 7,000 ป่ะ เป็นยังไงอุ้ย อะไรโผล่ขึ้นมาข้างหลังอ่ะ มีบ้องโผล่ขึ้นมาข้างหลังโคตรเท่เลยเฮ้ยโมเดลตัวนี้คือสุดจัดเลยอ่ะเฮ้ยตัวนี้เอาไปเต็ม 10นะพี่ชอบนะพี่ชอบมากเลย โมเดลคือแบบครบเครื่องมากเลยอ่ะ เป็นไง โหแล้วดูระยะ โกงนะโกงไหมพี่ว่า คือถ้าเป็นอู้แล้วนี่ไงมันต้อง slow แบบนี้ใช่มันต้องแบบ slow หนืดๆอย่างนี้ โหเฮ้ยใช้ได้ตัวนี้ ใช้ได้นะครับตัวนี้ ราคาไม่แพงนะเพราะตอนนี้ mythic ในตู้สุ่มเป็น unit ที่โคตรถูกเลย unit ถูกมาก โอเคป่ะไม่แพงตัวนี้หาซื้อใช้ได้ตัวนี้เล่นได้นะตัวนี้นานๆทีจะมี mythic ที่มาแล้วพี่ชมนะไปย้อนดูเลยมีปกติมาพี่แบบใส่ยับเลยนะบอกว่ากาก noob อ่อน ไม่ไหวตัวนี้คือแบบเอ้ยใช้ได้แล้วที่สำคัญที่พี่บอกเลยว่า อย่างงก cooldown เห็นไหม cooldown ไวๆ damage เนี่ย 7,500 ใช้ได้ระยะใช้ได้แถมมี slow คุณจะเอาอะไรอีกกับ mythic ที่อยู่ในตู้สุ่มราคานี้ โอเคป่ะสายฟรีไปฟาร์มเงินสุ่มเองตัวนี้พี่บอกเลยว่าน่าเล่นนะครับน่าเล่นน่าเล่นแล้วที่สำคัญ การวาง unit เห็นป่ะมันวางแบบตัวเล็กอ่ะมันไม่เบียดพื้นที่อ่ะคุ้มมาก โอเคต่อไป ลืมพูดเลยเห็นป่ะน้องเห็นนี่ไหมจำนวน unit ของพี่ใน Endless Mode วางได้17แล้วนะครับเราสะสม EXP โอเคป่ะสะสม EXP แล้ว เราก็จะได้ปลดล็อกขั้นเลเวลไปเรื่อยๆเนาะน้องๆอย่าลืมไปเล่นนะครับมา ต่อไปเจ้าปู่วิทย์ เจ้าปู่วิทย์ปู่วิทย์เป็นยังไงโอ้โหตัวบักเอก โอ้โหดูก่อนระยะเท่าไหร่65แต่เลเวล1มันระยะแบบ เท่าไหร่แล้วว่าระยะ50เลยเหรอ เร็วโอ้โหตัวบักเอกเลยอะประมาณนี้แล้วกันคุมเนาะเป็นไงปู่วิทย์ ระยะเท่าไหร่เลเวล1 45เนาะ โอเค โหตัวบักเอกเลยปู่ ไงปู่ยิงปู่เขามีอะไรมั่งอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขามีพี่ขอหยุด skip ก่อนนะพี่ขอดูปู่เขามี mechanic อะไรบ้างอะบินบินปุ๊บ วง โอ้ยังไม่อัปเกรดก็เต็มแบบเต็ม map แล้วนะ damage 2,500 range 30 cooldown 0.5ระยะการเดิน45 ปึ๊บแล้วก็ walk speed ความเร็วในการเดิน9ใช่ไหมอัปเกรด4 5ไปนะปึ๊บเป็นไง damage เพิ่มขึ้นมาไหม โอ้แต่อัปเกรดแพงจังเลยอะเลเวล2ไปเลเวล3แพงมากเลย ปู่อัปเกรดแพงนะแต่ อู้ตัวนี้ ทำให้ Spider TV นี่เนี่ยแทบน่าจะมุดลงไปอยู่ในโถส้วมเลยนะมั้ง Spider TV ไม่น่าเล่นนะพี่ว่าถ้าปู่วิทย์เป็นแบบนี้เราเทียบกับ Spider TV แมงมุมเราอะ พี่ว่าตัวนั้นน่าจะแบบตกแบบตกไปเลยอะตกแบบตกไปเลยไม่ควรเล่นแล้วอะถ้าปู่ดู damage ปู่กับระยะปู่คือแบบดีกว่าแล้วปู่เป็นไงปู่กระดึบด้วยดูกระดึบกระดึบกระดึบเป็นไง ปู่ไปซอยจุอยู่ข้างหลัง โอเคปู่ใช้ได้อยู่นะ โหดูระยะปู่ดิ ใครจะไปเล่น Spider TV ครับไม่มีแล้ว damage เยอะกว่าปะ Spider TV พี่ลืมแล้วไม่เล่นนาน damage 8,000นี่เยอะกว่าแน่นอน ระยะคือแบบไก่เวอร์เฮ้ยทำไมมัน พี่งงระยะ เนี่ย range เนี่ย50กับระยะอันนี้65คือยังไงทำไมระยะเดินกับระยะของมันไม่เท่ากันแต่ระยะจริงๆอ่ะอันนี้คือวง65นะวงกว้างอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวพี่ลองวางอีกตัวดิ เมื่อกี้เหมือนพี่เห็นเมื่อกี้พี่วางบนลาวามันเลยไอ้นี่มั้ง วางตรงนี้นะปึ๊บเห็นว่ามันมี2วง อ๋อมันมี2วง ไอวงแรกอ่ะไอวงข้างบนเนี่ย50อ่ะพี่ว่าน่าจะเป็นวงนี้วงข้างในของปู่วิทย์ วงโจมตีพี่ว่าน่าจะเป็นวงโจมตี วงเอาง่ายๆวงโจมตีใช่ไหมเดี๋ยวอัพไป อ๋อใช่ใช่จริงด้วย50ไอตัวนี้มันอยู่บนลาวามันวงไม่เห็น วงมันเลยไม่เห็น โอเคคือวงระยะโจมตีนะครับอันที่2เนี่ยเลนอันที่2เนี่ย50ระยะโจมตีอยู่50แต่ระยะเดินคือ65แต่จริงๆอ่ะสมมุติมันเดินมาตรงนี้65ใช่ไหม แล้วมันมีระยะโจมตีมันอีก50อ่ะคือมัน ระยะไกลกว่า65เขาเรียกว่าไงสมมุติเนี่ยมันโจมตีได้ตั้งแต่ยนหน้าบ้านเงี้ย โหมันโจมตีไกลนะเกือบทั่วแมปอ่ะถ้าสมมุติว่ามันเดินมาตรงเนี้ย สมมติมันเดินมาตรงนี้ใช่ไหม65ใช่ไหมแล้วระยะโจมตีมัน50ใช่ไหมอ่ะรัศมีตีไปครึ่งหนึ่ง25เท่ากับมันโจมตีเกือบ80เลยนะมันโจมตีตรงนี้ถึงนะ โอ้ เฮ้ยเป็น unit ที่เจ๋งนะไอ้ปู่เนี่ย ปู่ใช้ได้นะปู่วิทย์ใช้ได้นะ ไอ้แผ่นนี้ค่อนข้าง unit ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ไม่ได้แบบว่า OP เวอร์เก่งกว่า hyper เก่งกว่าอะไร แต่เป็น patch ที่น่าสนใจเลยค่อนข้างแบบมี unit ที่ เล่นแล้วสนุกอันนี้คือเขาแหลกหรือปู่เขาเป็น mechanic เขาอยู่แล้วเนี่ยกระดึบดึบซอยเข้าไปซอยจุลืมดู damage ปู่เลย ปู่เผาปู่เลเซอร์อันหนึ่งขั้นนี้ปล่อยไปอะไรน้ำแข็งเหรอ ถ้ามี slow ด้วยนี่คือปู่แบบสุดจัดเลยนะ โอเค อีกข้อหนึ่งดีหนึ่งคือมันทับโถส้วมนะ ใครเคยเล่นแล้ว Spider TV มันกดอัพยากไหมน้องๆน่าจะเจอปัญหาแล้วมั้งตอนเราเล่น Spider TV อ่ะ เวลาเราจะอัปเกรดมาแล้วเรายังไม่ได้อัปเกรดแล้วพอมันเดินไปซ้อนกันอ่ะมันกดยากนะแต่พี่รู้สึกว่าพอเป็นปู่วิทย์เนี่ย ง่ายนะไอ้ปู่นี่อัปเกรดง่ายแล้วก็ พี่ว่าดีกว่า Spider TV อ่ะแล้วราคาถูกกว่าด้วยราคาถูกกว่าด้วย399 Robux ใช่ไหม แล้วตอนนี้ในตลาดถ้าเป็นเงินไทยอ่ะแบบคนที่เขาเติม Robux แล้วเอามา ตัวนี้ถูกกว่าเยอะ ถูกกว่าเยอะเลยปู่นี่ถูกกว่าเยอะไปหาเล่นเลยไม่ต้องเล่นแล้ว Spider TV นะ จริงไม่น่าเล่นแล้วเล่นปู่ดีกว่า เฮ้ยปู่โดนดีเจ buff ป่ะ ปู่โดนดีเจ buff ป่ะ ไม่น่าโดนนะไอพวกเดินเดินอ่ะ ไหนลองดู ไม่โดนนะไม่โดนปู่ไม่โดนนะแต่เจ้านี่โดนนะครับ โอ้โหดูดิโดนดีเจ buff ไป damage 9,300คุณจะเอาอะไรกับเจ้านี้อีก Make Camera Speak เฮ้ย Make Camera Speak อะไร Make Camera Woman โอเค แถมไอ้นี่ด้วยนะ ชอบเป็น unit ที่ชอบทั้งสองตัวเลยมาใหม่แล้วก็ สรุปเลยว่า patch นี้ unit ที่มาใหม่เจ๋งนะครับเจ๋ง เจ๋งถามว่าเก่งไหมเก่งแต่ไม่ได้แบบ OP เวอร์ เก่งในระดับที่มันเก่งอ่ะสมควร mythic ก็คือตั้งอย่างนี้แหละแล้ว Exclusive เติมเงินก็ราคา399 Robux ได้ประมาณนี้เห็นขายกันในตลาดถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ50 บาทเอง ประมาณนี้พี่ว่าคุ้มแล้วกับ2 unit ตัวเนี้ย คุ้ม patch นี้แล้วก็เห็นไหมอย่าลืมไปอัปเกรดกันนะไปเล่นเก็บเลเวลนะครับ ใช้ได้นะ2ตัวนี้ ใช้ได้ใช้ได้ patch นี้ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆมีอะไรใหม่ๆไหมไม่น่ามีแล้วเนาะ patch นี้ที่แบบเจ๋งๆเอ้ยลืมพูดไปอีกแล้ว ลืมอีกแล้วอุตส่าห์เอามาเจ้าบันนี่ โดน buff มานะครับเขาเรียกว่า buff ดีไหม ต้องบอกว่ามันโดน nerf แล้วก็โดน ปรับสมดุลดีกว่า buff ขึ้นมาแบบ buff ขึ้นมาปรับสมดุลให้ ปกติบันนี่เนี่ยแต่ก่อนเขาจะใช้ control กันประมาณว่านี่ใช่ไหมกดวางปุ๊บขาย แล้วเราล่า patch ล่าสุดอ่ะก่อน patch เนี้ยวางปุ๊บ cooldown มันจะประมาณ3นาที180วิตอนนี้มันเหลืออยู่30วิทำให้เราสามารถวางรอ30วิ buff ขาย วางรอ30วิ buff ขายทำแบบนี้ได้นะครับ patch นี้ก็คร่าวๆมีประมาณ3ตัวนี้ที่พี่ว่าเจ๋งๆนะที่พี่ว่าน่าสนใจ บันนี่ก็โดน buff มาเนาะ โอเคแล้วก็ น้องๆก็อย่าลืมไปเล่นเก็บ EXP กันนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะไปแล้วเจ้าปู่วิทย์กับเจ้าMake Speaker Woman Make Camera Woman เจ๋งนะครับเจ๋งใช้ได้อย่าลืมไปหาเล่นกันนะครับแล้วก็บันนี่ buff มานะเห็นปะ กดได้ไวมากขึ้นเลยไม่ต้องรอ3นาทีเดี๋ยวพี่ลองให้ดูลอง buff ให้ดู ถ้าเรา buff ปุ๊บมันจะ cooldown 3นาทีนะ ดูนะก่อนไป ปุ๊บเห็นไหม cooldown 180วิเราก็ขาย แล้วก็วางใหม่ เห็นปะเห็นปะไม่ต้องรอ cooldown เทคนิคการใช้บันนี่ใน Endless Mode ก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมเล่นเกมให้สนุกนะครับบ๊ายบาย